ลูกจะเอาตัวรอดได้ดีแค่ไหนขึ้นอยู่กับสิ่งนี้ค่ะครูเก๋MoneyMomนะคะพ่อแม่ทุกคนค่ะก็อยากให้ลูกเติบโตขึ้นไปมีอนาคตที่ดีมีการงานการเงินที่มั่นคงใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วคุณพ่อคุณแม่รู้ไหมคะว่าการที่เราสอนลูกเตรียมความพร้อมให้ลูกเนี่ยมีหนึ่งทักษะค่ะที่คุณพ่อคุณแม่ส่วนใหญ่เนี่ยมองข้ามเรื่องนี้ไปนั่นคือทักษะเรื่องการเงินค่ะเด็กที่ไม่มีความรู้ความเข้าใจเรื่องการเงินนะคะมันจะทำให้เขาเติบโตไปแบบเป็นเด็กที่ใช้จ่ายเกินตัวค่ะเป็นหนี้เป็นสินหรือว่าไม่มีเงินเก็บได้ค่ะแต่ในทางกลับกันเด็กที่เข้าใจเรื่องการเงินเป็นอย่างดีเขาจะรู้จักวางแผนมีอนาคตที่มั่นคงใช้ชีวิตได้อย่างมั่นคงขึ้นค่ะเรื่องการเงินเบื้องต้นง่ายๆที่คุณพ่อคุณแม่ทุกบ้านสามารถสอนลูกได้ไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นจากการออมเงินการวางเป้าหมายทางการออมเงินหรือว่าการสอนเรื่องการเงินลูกผ่านกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันของครอบครัวเราค่ะการตั้งเป้าหมายทางการออมเงินสอนลูกลงทุนตามอายุของเขาค่ะซึ่งถ้าคุณพ่อคุณแม่ท่านใดไม่แน่ใจว่าจะสอนลูกยังไงดีครูเก๋มีอีบุ๊กค่ะที่เป็นคู่มือสำหรับคุณพ่อคุณแม่ในการสอนลูกให้ฉลาดทางการเงินค่ะอีบุ๊กเล่มนี้เริ่มตั้งแต่เรื่องการปรับทัศนคติ เรื่องการเงินที่ดีของพ่อแม่นะคะแล้วก็ไปจนถึงการสอนลูกให้ออมเงินวางเป้าหมายทางการออมเงินสอนลูก เรื่องการเงินผ่านกิจวัตรประจำวันของครอบครัวค่ะอย่าปล่อยให้ลูกของเราโตขึ้นไปแบบไม่มีความรู้ทางด้านการเงินนะคะเพราะว่าชีวิตก็อาจจะเสี่ยงเจอกับปัญหาใหญ่ๆปัญหาการเงินหนักในชีวิตจนถึงเป็นหนี้สินล้นพ้นตัวได้ค่ะถ้าใครสนใจทัก inbox ได้เลยนะคะแล้วก็ฝากกดติดตามครูเก๋MoneyMomด้วยค่ะ